วิกฤตหรือโอกาส การบังคับใช้กฎ Homegrown ใหม่ในไทยลีก หนึ่งถึงสาม และผลกระทบต่อโครงสร้างเยาวชนในไทยยูธลีก ต้นปี สองพันยี่สิบหก เป็นช่วงการขึ้นทะเบียนนักเตะรอบสุดท้ายสำหรับฟุตบอลถ้วย และการวางแผนฤดูกาลถัดไป โดยมีการถกเถียงอย่างหนักเรื่องโควต้านักเตะเยาวชนฝึกหัด หรือ Homegrown ที่สมาคมเริ่มบังคับใช้อย่างเข้มงวดในระดับ ที หนึ่ง และ ที สอง เพื่อรองรับ Road to World Cup สองพันสามสิบ ส่งผลให้สโมสรต่างๆ ต้องเร่งกว้านซื้อตัวนักเตะจากบอลโรงเรียนและบอลเดินสาย เข้าสู่ระบบอะคาเดมี่อย่างเร่งด่วน จนเกิดข้อพิพาทเรื่องสัญญานักเตะเยาวชน นี่คือ TOPICSPORT กีฬาในภาพมุมมองที่คุณต้องรู้ เป็นประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเรา ในรอบทศวรรษที่ผ่านมา ฟุตบอลไทยมีความพยายามเปลี่ยนผ่านจากระบบบอลนักเรียนไปสู่ระบบสโมสรอาชีพอย่างเต็มรูปแบบ ข้อมูลสถิติจากปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ชี้ให้เห็นว่า นักเตะในไทยลีก ยู ยี่สิบสาม มีอัตราการก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของ ที หนึ่ง เพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ปัญหานี้เกิดจากช่องว่างของมาตรฐานระหว่างฟุตบอลขาสั้นกับฟุตบอลอาชีพ ความล้มเหลวของโครงสร้างเดิม ข้อมูลจากปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่า เยาวชนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ในไทยยูธลีก ยังคงมีพันธสัญญาซ้อนทับ ระหว่างสถานศึกษาและสโมสร ซึ่งตามหลักกฎหมายแรงงานและข้อบังคับ FIFA หรือ อาร์ เอส ที พี Regulations on the Status and Transfer of Players การเซ็นสัญญาซ้อนหรือสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับผู้เยาว์เป็นโมฆะและอาจนำไปสู่การถูกแบนจากฟากสมาคมได้ ตัวเลขสถิติที่สำคัญปี สองพันยี่สิบหก ไทยลีก สาม มีนักเตะอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม Economic Value มูลค่าตลาดนักเตะเยาวชนไทยอายุ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ปี เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากการแย่งชิงตัวเพื่อเติมเต็มโควต้า Homegrown สัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกหรือ Professional Contract สำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตามกฎหมายไทยต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง และห้ามมีระยะเวลาเกิน สาม ปีตามระเบียบฟีฟ่า สโมสรหลายแห่งใน ที สาม กำลังเผชิญหน้ากับการฟ้องร้องเรื่องค่าชดเชยการฝึกซ้อม หรือ Training Compensation ซึ่งเป็นประเด็นที่ TopicSport ต้องจับตามองเป็นพิเศษ เพราะนี่คือรายได้มหาศาลที่บอลโรงเรียนหรืออะคาเดมี่ขนาดเล็กควรได้รับ การสร้างอาชีพนักฟุตบอลในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เตะบอลเก่ง แต่คือการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์และเส้นทางอาชีพที่ชัดเจน ตั้งแต่ระดับ ยู สิบห้า เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐาน เอ เอฟ ซี Elite Youth Scheme ในปี สองพันยี่สิบหก ระบบ FCH ได้กลายเป็นมาตรฐานบังคับสมบูรณ์แบบ แต่สถิติชี้ให้เห็นว่า สโมสรระดับ ที สาม และโรงเรียนกีฬาในไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยการฝึกซ้อม เนื่องจากปัญหาการบันทึกข้อมูลใน Electronic Player Passport หรือ อี พี พี ที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เงินเปล่าจำนวนหลายล้านบาทต่อปี ต้องค้างอยู่ในระบบของ FIFA โลกของฟุตบอลอาชีพในปี ยี่สิบหก ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยผลการแข่งขันในสนามเพียงอย่างเดียว แต่ยังขับเคลื่อนด้วยระบบการเงินอัตโนมัติที่ชื่อว่า FIFA Clearing House หรือ FCH ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อส่งต่อความมั่งคั่งจากสโมสรยักษ์ใหญ่ กลับคืนสู่สโมสรผู้ปั้นในรูปแบบของค่าชดเชยการฝึกซ้อม Training Compensation และเงินส่วนแบ่งความร่วมมือ Solidarity Mechanism จากรายงานของ FIFA ในช่วง สอง ปีแรกของการใช้ระบบ FCH คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดสรรเงินให้กับสโมสรกว่า เจ็ดพัน แห่งทั่วโลก เป็นจำนวนเงินสูงถึง ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หมื่นแปดพัน ล้านบาท และจ่ายจริงไปแล้วกว่า สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ข้อมูลนี้พิสูจน์ว่าเงินมีอยู่จริง แต่อยู่ที่ว่าใครจะรู้วิธีเอาออกมา วิกฤตสโมสรไทย เงินมีแต่หยิบไม่ได้ ในบริบทฟุตบอลไทย แม้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะเริ่มสนับสนุนงวดแรกให้กับสโมสรทีหนึ่งและทีสองรวมกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านบาท แต่เงินจำนวนนี้เป็นเพียงส่วนน้อยเมื่อเทียบกับค่าชดเชยการฝึกซ้อม ที่สโมสรเล็กๆ ในทีสามหรือบอลเดินสายหลายแห่งควรได้รับ ตามระเบียบฟีฟ่า หากสโมสรใหม่เซ็นสัญญากับนักเตะเยาวชนอายุ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ปี สโมสรนั้นมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับทุกอะคาเดมี่ที่เด็กคนนั้นเคยสังกัด แต่ปัญหาที่พบมากในสโมสรเล็กๆ ของไทยคือ หนึ่ง. ไม่มี Electronic Player Passport หรือ อี พี พี ไม่มีการบันทึกประวัติการเล่นของนักเตะในระบบ ที เอ็ม เอส ของ FIFA อย่างต่อเนื่อง สอง. สถานะสโมสรไม่ชัดเจน อะคาเดมี่โรงเรียนหรือบอลเดินสายหลายแห่ง ไม่ได้จดทะเบียนเป็นสมาชิกสมบูรณ์กับสมาคม ทำให้ระบบ FCH ไม่สามารถระบุตัวตนผู้รับเงินได้ หลักฐานทางกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ตาม FIFA อาร์ เอส ที พี Annex สี่ และ Annex ห้า เงินเหล่านี้ต้องถูกจ่ายโดยตรงไปยังสโมสรเท่านั้น ห้ามผ่านเอเย่นต์หรือเจ้าของสโมสรส่วนตัว หากสโมสรไม่ได้รับเงินภายใน สามสิบ วัน หลังจากฟีฟ่าออกใบแจ้งหนี้ สโมสรใหม่จะถูกปรับเพิ่มอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์และอาจเผชิญหน้ากับการห้ามลงทะเบียนนักเตะใหม่ บทเรียนจากปี สองพันยี่สิบหก คือ สโมสรเล็กๆ ในทีสามหรือบอลโรงเรียน ต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากการรอเงินสนับสนุน มาเป็นการบริหารจัดการข้อมูลนักเตะ เพื่อรับเงินรายได้ที่ชอบธรรมจากฟีฟ่าซึ่งอาจมีมูลค่ามากกว่าเงินรางวัลแชมป์เสียด้วยซ้ำ นี่คือ TOPICSPORT กีฬาในพระมุมมองที่คุณต้องรู้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ